พึงเห็นซึ่งบุคคลใด ผู้แสดงซึ่งโทษโดยปกติ ผู้กล่าวข่มโดยปกติ ผู้มีปัญญาเพียงดังว่าบุคคลผู้ชี้ซึ่งขุมทรัพย์ พึงคบซึ่งบุคคลผู้เป็นเช่นนั้น เพราะว่าเมื่อบุคคลคบอยู่ซึ่งบุคคลผู้เป็นเช่นนั้น คุณอันประเสริฐย่อมมี และโทษอันลามกกว่าย่อมไม่มี สมดังพุทธภาษิตที่พระบรมศาสดาทรงตรัสไว้ว่า นิทีนังวะปวัตตารัง ยังปะเสวัชทัสสนิยัง นิไคหวาทิง เมธาวิง ตาทิสังปัณฑิตังภะเช ตาทิสังภะชมานัสสะ ไสยโยโหติ นะปาปิโย